รัฐสภาเยอรมนีผ่านร่างกฎหมายกัญชา ซึ่งจะทำให้การใช้และการปลูกกัญชาเพื่อสันทนาการถูกกฎหมาย ท่ามกลางการถกเถียงในสังคมถึงความเหมาะสมของการใช้กัญชา ร่างกฎหมายนี้อนุญาตให้บุคคลอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ครอบครองกัญชาได้สูงสุด ยี่สิบห้า กรัม ปลูกกัญชาได้สูงสุด สาม ต้น ครอบครองกัญชาในฐานะสมาชิกกลุ่มกัญชาที่ไม่แสวงหากำไร และผู้ใหญ่ซื้อกัญชาได้สูงสุด ห้าสิบ กรัมต่อเดือน ซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวยังคงต้องผ่านการพิจารณาจากรัฐสภา โอลาฟ โชลส์
Europäischen Kontinents.
นายกรัฐมนตรีเยอรมนีหวังว่ากฎหมาย
Und das ist wichtig, ganz besonders natürlich auch für die Zukunft.
ใหม่จะช่วยกำจัดกัญชาจากตลาดมืด ปกป้องผู้บริโภคจากกัญชาที่ปนเปื้อน และลดอาชญากรรมจากการใช้สารเสพติด ขณะที่โฆษกสมาคมนักสืบเยอรมนีเตือนถึงปัญหาการขาดบุคลากรที่จะควบคุมการใช้กฎหมาย ซึ่งอาจทำให้หน่วยงานด้านกฎหมายกลายเป็นด่านหน้าในการรับมือปัญหาค้ากัญชาผิดกฎหมาย หากร่างกฎหมายดังกล่าวได้รับการอนุมัติ จะทำให้เยอรมนีเป็นหนึ่งในประเทศที่กฎหมายกัญชาเสรีที่สุดในยุโรป
Haben gesehen, dass es mit den Fachgeschäften schwierig wird und uns hierauf.